สวัสดีค่ะ สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้า สบายดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จ้องนี้บ่แม่นหยังนี่จ้ะ จ้องทำไมมันเหลี่ยมจังเลย <laughs> มันสะท้อนแสงเฉยๆเนาะจ้ะเนาะ ไม่เป็นไร หามุมไม่ได้เนาะ วันนี้ทรายจะพาเด็กน้อยนอน Tent เนาะจ้ะเนาะ ตื่นเต้นจ้ะ <laughs> คนเป็นแม่ตื่นเต้นกว่าลูกเนาะ เป็นเต็นท์ของขวัญวันเกิดจากพ่อไมค์ให้น้องเมลีนะจ๊ะเนาะ น้องโอลิเวียก็จะมานอนกับทรายเนาะ พ่อไมค์เขาไม่นอนเพราะว่าเขายังไม่สั่งที่นอนแบบพิเศษมาเนาะ เพิ่นนอนไม่เป็นแบบถ้าไม่มีที่นอนเนาะ ของทรายนี่เอาผ้าปูเอา พอลองนอนได้ทรายก็นอนได้เนาะ เด็กๆเขามีที่นอนของเขาอยู่แล้วนะ นั่นแหละพี่น้อง ทรายจะพามาดูเนาะ อันนี้คือความตื่นเต้น แล้วก็ทำอะไรให้มีอิหยังก็เขาเอิ้น ให้มีความตื่นเต้นอยู่ตลอด มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ทรายว่ามันไม่น่าเบื่อเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละ อันนี้ประมาณ 1 ทุ่มเนาะจ้ะเนาะ ประมาณ 1 ทุ่มของวันที่เท่าไหร่ ช่วงกลางเดือนน่ะจ้ะเนาะ กลางเดือนสิงหาคม มันก็จะประมาณนี้ค่ะ ตะวันก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ เนาะ ดวงตะวันอยู่ประมาณนี้ค่ะ 1 ทุ่มก็ยังไม่มืดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าสักประมาณ 3 ทุ่มครึ่งจะมืดเนาะ ถ้าเป็นเดือนมิถุนาเนี่ย 4 ทุ่มถึงจะมืดเนาะ อันนี้มันตะวันก็จะคล้อยไปเรื่อย ก็คือจะเริ่มมืดเร็วขึ้นเร็วขึ้นเนาะค่ะ แต่ตอนนี้ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งเนาะ เดือนสิงหานี่เนาะ มืดประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง สักเดือนมันก็จะลดลงไปเป็นเดือนกันยาก็จะประมาณ 3 ทุ่มประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วก็ตุลาก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง ลดไปเรื่อยๆ จนถึงหน้าหนาว ประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็นก็มืดแล้ว หน้าหนาวเนาะจ้ะเนาะ เดือนธันวา อันนี้ก็คือบรรยากาศทั่วไปที่เด็กน้อยเพิ่งกินกันเล่นกันเสร็จเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยยังไม่เก็บนะจ้ะ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรเด้อของพ่อไมค์ นอนได้สี่คนแบบสบายเลย มีด้านหน้าจ้ะ รีวิวเต็นท์ไปด้วย <laughs> มีด้านหน้าให้นั่งพักไหมจ้ะเนาะ นี่ด้านหน้า ด้านหน้าเต็นท์ขนาดใหญ่เนาะจ้ะ สามคน ทรายว่านอนสี่คนก็ได้จ้ะ พี่มากันสี่คน <laughs> พูดเล่นนะจ๊ะ พูดเล่น นี่ขนาดใหญ่เลยจ้ะ เพิ่นช่วยกันกางกับแม่โอลิเวียเนาะ พ่อไมค์แม่โอลิเวีย ตอนเพื่อนๆมากินข้าวนั่นนะจ๊ะเนาะ นอนอยู่บริเวณบ้านเรา ยังไม่ออกไปไหนจ้ะ เดี๋ยวสักวันว่างๆจะไปนอนที่ฟาร์มเนาะจ้ะพี่น้อง ไป ทรายจะพาไปดูข้างใน ทรายตื่นเต้นกว่าเด็กน้อย <laughs> โอลิเวียจะมานอนด้วยค่ะวันนี้ <laughs> นี่ค่ะเข้าไป เด็กน้อยไอ้ยังไม่ขนของออกจากเขามาเล่นในนี้เนาะตอนที่กางเต็นท์เสร็จใหม่ๆนะจ๊ะเขามาเล่นในนี้ก็เลยยังไม่เก็บของออก นี่จ้ะมันก็จะเป็นแบ่งเนาะ ขั้นตรงนั้นช่วงไปนอนกับข้างนอกนี้เป็นที่นั่งเล่นนะจ๊ะ ใหญ่เลยค่ะนอนได้ประมาณ4คนผมได้1 2 3 4เนาะแต่ว่าเขาเขียน3คนพอดีนะคะไม่เบียดกันมากถ้า3คนไม่เบียดกันนั่นแหละจ้ะ เนาะ ยายก็จะมานอนในนี้ละวันนี้พี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศช่วงตอนค่ำๆให้ดู โอ้ยเด็กน้อยขนการ์ตูนขนของมายังไม่เอาออก โอเคมาพี่น้อง แบบสบายเลยค่ะมันสูงไหมคะมันสูง เป็นแบบว่าอันนั้นพร้อมที่จะเป็นกันน้ำไหมคะ waterproof จริงๆเลยพ่อไม้เขาจะซื้อแบบ ที่นอนแล้วก็แบบเป่าลมนะเหมือนให้มันนุ่มๆขึ้นทึ่งนอนได้เนาะทรายก็แค่เอาผ้าแบบนี้มาปูแล้วก็เอาหมอนมาผ้าห่มมาใส่ก็นอนได้แล้วอันนี้ของเมลีจ้ะเป็น sleeping bag ของนางนางจะเอามานอน นี่จ้ะ เนาะ กว้างดีค่ะ ข้างหน้าก็เป็นส่วนของไอ้การนั่งเล่น นี่จ้ะ ก็จะมีซิปสองอันนี่จ้ะอันนี้ก็ซิปตรงนี้ก็รูดได้ ปิดตรงนี้เนาะจ้ะเนาะนี่ ปิดตรงนี้ แล้วก็ออกมาทางนี้ก็ จะมีซิปอีกตัวหนึ่งจ้ะซิปตรงนี้ ที่จริงแล้วเนาะค่ะเขาก็จะมีไอ้อหย่างก็ไม้ค้ำแล้วก็อันนี้เอาออกไปอีกเป็นไปนั่งปิ้งย่างข้างนอกได้ด้วยจ้ะเดี๋ยวทรายจะให้เบิ่ง นี่ตรงนี้ค่ะพ่อไม้เขาเก็บไว้เนาะ หมายถึงว่ากางออกมาอีกกางออกมาได้อีกนะจ๊ะ ตรงที่พ่อไม้เขาม้วนไว้นะเนาะมันก็สิยาวออกมาแล้วก็มันก็สิมีไม้บ่แม่นไม้จ้ะมันก็จะมีเหล็ก ตั้งขึ้นเนาะออกมานั่งปิ้งย่างกันได้จังซี้นะจ๊ะเนาะ อู้มาพี่น้องบัดนี้ตื่นเต้นหลาย <laughs> จ้ะนั่นเห็นบ่จ้ะทุ่มกว่าๆแล้วเด้ ไปถ่ายตอนนั้นมันทุ่มหนึ่งเนาะอันนั้นทุ่มกว่าแล้ว สองคนนี้กำลังนั่งเล่นอยู่ ฟังเพลงอยู่กับพ่อไม้ โอลิเวียเมลี่ say hello darling <laughs> อยากมาบ่สนใจกันเลย อาหารเย็นเด็กๆโอลิเวียใกล้จะหมดแล้วเก่งมากโอลิเวีย เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้านอน ในบ้านจะ3 ทุ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ จะ3 ทุ่มแล้วเนาะเราจะพาออกไปดูนอกบ้านมันยังสว่างอยู่ แต่ในบ้านมันต้องเปิดไฟนิดหน่อยนะจ๊ะเราจะพาไปเบิ่งข้างนอก ในบ้านนี่ยังเริ่มมืดแล้ว แต่ว่าในบ้านเอานอกบ้านนี้ สว่างแจ้งจ้างปางจ้ะนอกบ้าน ไปดูห้องนอนของเราวันนี้สองคนนั้นตื่นเต้นมาก ๆจ้ะ
Mummy!
ยา
My slushy.
มาห้องนอนมีหอดเลย
My pushy. Pushy lushy. My slushy pushy lushy.
ของเล่น เด็กน้อยเพื่อนพากันเอามาตกแต่งก็ปล่อยให้เขาทำนะจ๊ะ
<laughs>
โอ้โอ้ว้าว nice and cozy
We made it poopy.
นี่นะจ้ะ
<laughs> We made it
<laughs>
poopy. Hi, we're
นี่แหละจ้ะบรรยากาศ เกือบ 3 ทุ่มพี่น้องค่ะ
pooping in the great outdoors.
เด็กน้อยก็จะนอนดึกหน่อย
Pooping. Hello. We're pooping.
โอลิเวียเด็กน้อยก็จะนอนดึกหน่อยจ้ะเพราะว่าเพิ่นตื่นเต้นเนาะมีเพื่อนนอน ปกติน้องเมรี 2 ทุ่มครึ่งก็หลับแล้ว
Hello.
3 ทุ่มเนาะอันนี้เกือบ3
Can you see
ทุ่มยังไม่หลับ
Hello.
ยังเล่นกันอยู่เนาะจ้ะพี่น้องนี่แหละบรรยากาศนอกบ้านใช้สิผ้าเบิ่งเด็กหน่อยแบบว่าตื่นเต้นหลายจ้ะตื่น
You're a burrito.
เต้นสองคน
I ate Maylee. <laughs> See, I chopped her in half. <laughs>
<laughs> สองคนนี่ตื่นเต้นหลายหยอกกันเนาะเหมือนเราเนี่ยแหละจ้ะเหมือนทรายสมัยก่อนอยากไปนอนนาพี่น้องอยากนอน ค้างที่นา
That's my leg. That's my leg, Olivia.
แต่ว่า พ่อแม่ไม่ค่อยพาไป
Now, Olivia, can you see where that?
นอนเท่าไหร่เนาะ มีแต่ไปส่งคนอื่น นอน ตอนค่ำๆแล้วก็
Can you see where that bump is right there in the green?
กลับมาสินะนี่
<laughs> Your turn.
ตื่นเต้นไหมคะเมลี
I was joking.
โอลิเวีย excited
I can feel. Can you feel the? Maybe.
สองคนเพิ่น <laughs> ความสุขน้อยๆของเด็กเนาะอันนี้3 ทุ่มครึ่งเนี่ยพี่น้องยังสว่างอยู่เลยนี่ นี่ละเริ่มมืด แต่ถือว่ายังสว่างอยู่เพราะใหม่เพิ่นมาสอนทรายปิดข้างหน้าว่าปิดยังไงค่ะเพิ่นมาทำปิดข้างหน้าให้ เปิดไฟได้นี่จ้าพี่น้องเปิดไฟเบิ่งมีไอ้
Bird fine.
อย่ามีไอ้อิหยังก็เฮ้ย
You wanna go?
ไฟฉายใหญ่จ้า
<laughs>
สองคนก็หยอกกันอยู่นี่แหละจ้าพี่น้อง
Mummy, look, shadowy.
<laughs> ตื่นเต้นไร
There's a very big shadow and it's my hat.
ตื่นเต้น เห็นพากันหยอกกัน
Mummy, look, a very big shadow.
เหม็น เมลี่เหม็นอะไรเมลี่เหม็นตด
Olivia!
เพิ่นแบบว่าโอลิเวียตดหรือเมลี่ตดว่าซั่นเหม็นว่าซั่นค่ะ
Maybe.
<laughs> เหม็น smell <laughs> มันสิ
Shall we open the front door?
มาโดนดมหยังบาดนี้นอนดมตด
Boo! You just knocked it off.
โอเค ไปไปนอนลูกนอนไหนไหนเร็วๆเอ้ยขานั่นอยู่สิมาโดนแม่
Pooping. I can't, Mummy, I fell over.
โอเค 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 I gonna sing a song อ้าว for you the two sleep โอเค
You don't want to sleep.
นอนสลาหลับตา แม่สิกล่อม <laughs> ม่วนบ่โอลิเวีย It's a nice song, Olivia.
No, it isn't. It's a very bad one.
อีกะมอมนอนอู่สายไหม
I shine torch on your eye.
นอนอู่ไทยกวยไปต้นเต
It looks like it's raining. Look, I'm holding my mummy.
อันนี้ ต้นตีเตนบักม่วงหัวแง
Teddy bear. Teddy bear. She's a teddy.
เอาไปเพนเณรน้อยบ่อยาก ทรายร้องไปเฉยๆจ้ะ ปกติเนาะเพิ่นกล่อมลูกเวลาเด็กน้อยนอนในอู่เนาะจ้ะ ในเปลแล้วก็ไกวแล้วก็กล่อมไปเนาะ ในอีสานกล่อมลูกเนาะ
Coral's here.
สองคนนี้อีกนานอยู่หรอกจ้ะ เพราะว่าเพิ่นตื่นเต้นเนาะจ้ะ ครั้งแรกที่โอลิเวียมานอนที่บ้านทรายที่นี่จ้ะเนาะ แต่เมลีเคยไปนอนบ้านโอลิเวียแล้ว
Teddy fight.
เพิ่นเห็นเต็นท์นี่แหละเพิ่นตื่นเต้น เพิ่นพากันเล่นพุ้น <laughs> โอเคค่ะพี่น้องขาเนาะ บรรยากาศแบบนี้แหละจ้ะ มาฝากเนาะจ้ะเนาะ
Ow.
ตื่นเต้นสุดๆ <laughs> เนาะ โอเค ไนท์ไนท์
Ew.
บ๊ายบาย